มาทำความรู้จักแอปพลิเคชัน Fire D ครับโดยทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับอบรมในการใช้แอปพลิเคชัน Fire D นะครับบริหารจัดการเชื้อเพลิงในช่วงเดือนมกราคมถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันอย่างยั่งยืนครับ ที่หอประชุมคุ้มคำอำเภอเมืองเชียงใหม่ นายทศพลเผื่อนอุดมรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เปิดการประชุมอบรมเชิงปฏิบัติการ การใช้แอปพลิเคชันบริหารจัดการเชื้อเพลิงชีวมวล หรือ Fire D และแอปพลิเคชันรายงานสถานการณ์ฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า จังหวัดเชียงใหม่ หรือ ซี เอ็ม พี เอ็ม สองจุดห้า โดยมีข้าราชการเจ้าหน้าที่กำนันผู้ใหญ่บ้านที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม
นายทศพลเผื่อนอุดมรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าในปีนี้จังหวัดเชียงใหม่กำหนดมาตรการอากาศสะอาดโดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนผ่านแนวคิดการสร้างความยั่งยืนในระยะยาวซึ่งได้ออกประกาศให้จังหวัดเชียงใหม่เป็นพื้นที่ควบคุมการเผาห้ามเผาเด็ดขาดตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงสิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแต่ยังอนุญาตให้ใช้ไฟได้ในสามกรณีด้วยกันค่ะคือการเผาในภาคการเกษตรที่มีความจำเป็นอย่างยิ่ง การเผาเพื่อระบบนิเวศป่าไม้ลดความรุนแรงของไฟป่า และการเผาเพื่อเป็นเทคนิคเพื่อการดับเพลิงในสถานการณ์ไฟป่า โดยต้องขออนุญาตผ่านแอปพลิเคชัน Fire D โดยขอให้ทุกส่วนทุกหมู่บ้านประชาคมให้ชาวบ้านทุกพื้นที่เข้าใจแนวทางการขออนุญาตใช้ไฟในพื้นที่ภายในเดือนมกราคมนี้ เพื่อรวบรวมข้อมูลสำหรับการบริหารจัดการการใช้ไฟในพื้นที่ลดปัญหาไฟป่าและหมอกควันค่ะ
ทางนี้จังหวัดเชียงใหม่ครับตั้งเป้าป้องกันไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ลดลงจากค่าเฉลี่ย ห้า ปีลงร้อยละ ยี่สิบห้า ทั้งจำนวนจุดความร้อน พื้นที่เกิดการเผาไหม้ จำนวนวันที่ค่าคุณภาพอากาศเกินค่ามาตรฐาน และจำนวนผู้ป่วยโรคปอดอุดกั้นเฉียบพลันครับ